สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะพามาทำ ต้มโคล้งปลาดุกนะคะ วัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ มีกระเทียมนะคะ ทุบพอแตกค่ะ หอมแดงค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ มะขามเปียกนะคะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งต้นหอมนะคะ กับใบมะกรูดไว้โรยตอนเสร็จนะคะเพื่อนๆ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเอา เครื่องสมุนไพรนะคะ ไปคั่วค่ะ ใส่กระทะเลยนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะเพื่อนๆ พริกแห้งลงไปคั่วด้วยกันค่ะ ขึ้นกับความชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปเยอะๆเลยนะคะ ตอนคั่วเพื่อนๆใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันฉุนค่ะ แต่ตอนปรุงยังไม่ต้องใส่นะคะ เพราะเราใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะ นะคะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ใส่เกลือไปช่วยเรื่องกลิ่นได้นะคะ จะไม่ฉุนมากกับพริก สำหรับคนแพ้พริกนี่โอ้ยจามจนเหนื่อยค่ะ แพ้พริกเหมือนกันค่ะ <laughs> คั่วจนกว่าเครื่องจะหอมนะคะ เครื่องสมุนไพร หอมก่อนถึงจะได้นะคะ อันนี้ยังไม่หอม คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ขอคั่วก่อนนะคะเพื่อนๆ คั่วมาสักพักก็กลิ่นหอมได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆ ในระหว่างรอน้ำเดือดเพื่อนๆก็ใส่มะขามลงไปเลยนะคะ ก็มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลย เมนูนี้แบบว่า ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีเลยค่ะ สมุนไพรเยอะมากค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ฉุนมากเลยค่ะ รอน้ำเดือดสักครู่นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยรสดี ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสนะคะ เพื่อนๆก็บี้มะขามนะคะ มะขามที่ต้มไว้อะค่ะ ความเปรี้ยวจะได้ออกค่ะ ใครจะใส่ไปทั้งเนื้อก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะความเปรี้ยวจะยิ่งออกอะค่ะ พอเราปรุงพอดีแล้วความเปรี้ยวออกมันจะทำให้ยิ่งเปรี้ยวเกินไปนะคะ เติมน้ำปลานะคะเพื่อนๆ แต่ชิมก่อนนะคะ เพราะตอนเราคั่วพริกเราใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ อันนี้ชิมแล้วจืดนิดนึงค่ะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ ปรุงทุกอย่างได้ที่แล้วเพื่อนๆก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ปลาดุกย่างค่ะ ใส่ระวังนะคะ เดี๋ยวน้ำร้อนกระเด็นโดนค่ะ กดให้จมค่ะ เมนูนี้เหมาะเลยค่ะ ช่วงหน้าฝน เสริมภูมิคุ้มกันค่ะ อากาศเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ วัตถุดิบง่ายเลยค่ะ ขอตัดรสชาติด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้มโคล้งก็สุกได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอบีบมะนาว เพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ บีบไปซีกเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้ง่ายมากเลยค่ะ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากค่ะ สดน้ำร้อนๆอร่อยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันจ้า ต้มโคล้งของเราก็เสร็จได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆพูดผิด <laughs> ต้มโคล้งเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันจ้า